เป่าเป่ายาเป่าอะไรหรือเปล่าเมาหรือเปล่า
ไม่ได้เป่าไม่ทันเป่าเลย
ครับ
พอไปเจอด่านปุ๊บเห็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บไอ้หนุ่มรูปหล่อคันนี้
ครับ
มีปฏิกิริยาตำรวจปรีเข้ามาเลย
ครับ
เออ
ขอตรวจค้น
ครับ
ไอ้คนขับตกกระจาย
ตกใจอ๋ออย่างนั้น
ฟักปืนสี่ห้าหก
เฮ้ย
ห้าสามสามห้าเจ็ดโอ้
สามห้าเจ็ด สี่ห้าหกได้
โหเรามึง
สูงแล้ว สี่ห้าหกมันสูง
เขากินกินหมดเลยนะถ้าแทงต่ำไปหมดเลยถ้ามือกินไปพลักเลย
พลัก ฟ้ายี่ห้อพลักมาเลย
เออ
สี่ห้าหก
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
ไม่ถึงสี่ห้าหกนะ
สิบเอ็ดสามแปดอ๋อมีแค่สามห้าเจ็ด
เออ
ครับ
ลูกโม่สามห้าเจ็ดขาวับเลย
ครับ ครับ
อืม
กดตกด้วยความตกใจ
ตกใจครับ
แหมเหนียวตำรวจเลยครับ
ครับ
แกเชื่อไหมด่านกระเจิงอ่ะ
ถูกไหมถูกตำรวจไหม
ถูกตำรวจสองนัดน่ะแต่
ครับ กลางหน้าอกนะกลางหน้าอกเลย
ไม่เข้า
โอ้มีพระดี
อ้าวโอ้โหมีของดีของไทยของไทยแล้วเนี่ยฮะ
ไม่ใช่พระดี
อะไรครับ
เสื้อเกราะ
ติดเสื้อเกราะ
<laughs>
ถ้าถ้าสูงกว่านั้นนะถ้าโดนหัว
นะครับเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยเลยเจ้าหน้าที่หงายท้องเลยอ่ะ
โอ้โห ยิงยิงเจ้าหน้าที่เหรอยิงตำรวจเลยนะ
โอ้โหสามห้าเจ็ดถ้าเจาะเกาะนี่ยิงรางรถไฟทะลุ
ใช่
ครับ
โอ้โห
ด้วยความตกใจ
ครับ
ปืนลั่นไปสี่นัด
ครับ
เปี้ยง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 
สนั่นหวั่นไหว
อืม
วงแตกเลยครับ
วงไพ่ของคุณนะนะ
ไม่ใช่นะไอ้วงด่านนี่แหละครับ
ด่าน ด่านตำรวจด่านเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังตั้งด่านสกัด
กระเจิงเลยเพราะสามห้าเจ็ดเสียงดังมาก
เหรอครับ
โอ้โหสนั่นหวั่นไหว
อืม
นัดหนึ่งพลาดไปโดนขาตัวเอง
ไม่รู้ไป
เอ้าทำไมพลาดได้อะ
ไม่ทราบ
แต่ผมคิดว่าเขาคง
เพราะ
คงจะตกใจอ่ะ
ปืน เออลูกตกใจ
<laughs> ประเด็นก็ตกใจอ่ะ
นี่เข้านี่เลยคุณ
<laughs> ก็หัวเข่า
แม่ผมว่าผมว่าประเภทเนี้ยคงจะเท่อะ
<laughs> ครับ ครับ
ของของคุณตกใจไหมผมว่าแบบยิงเอ้ยตำรวจหนีไปแล้วไงว่ากระเจิงเลยใช่ไหมควงไง จะยัดใส่ปักเขาให้
นู่นตาคนนี้ที่ควงตาคนนี้ควงแน่เลย
ครับ
เออเหรอ
เออ
แต่ผมว่าเขาจะมีสัญชาตญาณนะของของการเป็นเสือ
เอ้ย
เชื่อไหม
ใช่ยิงยิงไม่หมด
เสือที่ไหนแล้วคนพวกนี้ไม่ใช่เสือ
ยิง
อ๋อไม่ใช่อะไม่ใช่
พวกนี้พวกพ่อค้ายา
แต่เขาเขาหลอกกันเทพจริงๆนะ เดี๋ยวผมชอบ
เออแต่
ไอ้หล่อไม่สำคัญเลยตาเยิ้มเหมือนพวกติดยาเนี่ย
<laughs> เออ
คนเรามันดูไม่ได้หรอกคือ
เขาอดนอนเขาต้องเดินสายเพราะว่าวันนี้นอนกับคนนี้
อ๋ออดนอนอ๋อ อ๋อครับ
อืม
อีกอีกคืนหนึ่งนอนกับคนนั้น
อ๋อครับ
อืม
มันอยู่ระหว่างการเดินทาง
ครับอ๋ออาจจะง่วง
อาจจะง่วงคนเราอย่าไปมองเขาในแง่ไม่ดีคุณก็
แล้วอะไรตรวจตรวจสอบประวัติเคยติดคุกไหม
พอเจอ โอ้โห
เคยซะที่ไหนแล้วเพิ่งสี่ห้าครั้ง
<laughs> ถึงบอกแล้วคดีอะไรน่ะ
หึ ขยุ่ง
ครับครั้ง
คดีอ่ะ
ครั้งครั้งนี้รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่สี่นะมั้ง
เอออ่ะ
ไม่เคยเลย
เหรอ
โอ้ยแต่คุกก็ผ่านมาเพียบเลยอะผ่าน
สี่ห้าครั้งเอง
ก็ถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมคนทำความผิดที่แบบ สิทธิมนุษย์นักสิทธิมนุษยชนเอ๊ะทำไมไม่ประหารประหารไม่ได้นะสิทธิมนุษย คือแล้วออกมาทำปัญหาอยู่อย่างเงี้ยสามครั้งนี่คือจบแล้ว
ประเทศไทยครับพี่ต่ายมันเป็น ประเทศศาสนาพุทธ
เออ
ความอ่อนโยนความอ่อนไหวเนี่ยมันจะเยอะ
เออ
เยอะกับประเทศอื่นๆเขาจะทำอะไรไปอุ้ยจะตีก้นเธอฉันจะตีก้นเธอก็คิดละบาปสาธุ
เออสงสารเออสงสารเออพอดีไปทำเขาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเป็นอะไรไปเราบาปกรรมลูก
อะไรอย่างนี้ประมาณเนี้ยครับ อ่า อ่าฮะ ครับแต่คนพวก
เดี๋ยว
เออ
นี้ออกมาเนี่ยไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับสังคมเลยนะฮะ
เดี๋ยวเอาอีก
อ่าสร้างแต่ความเดือดร้อนให้กับสังคมสร้างอุ้ยเดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวไอ้นี่เนี่ยอย่างเงี้ยเชื่อไหมว่าเมียห้าคนเนี่ยถ้าเกิดว่าท้องทั้งสามคนแล้วมาติดคุกตลอดชีวิตเมียที่มันท้องออกมาลูกออกมาเนี่ยลูกใครจะทำเลี้ยงเอาแล้วเดี๋ยวไปฝากบ้านคนนู้นบ้านเด็กรับ
เออ
เป็นภาระสังคม
เลี้ยงเด็กบ้านนู้นเป็นภาระของสังคมตลอด
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดคุณ
อ่า แล้ว
อ่า
คิดว่าอ่ามนุษยะอ่ามนุษย์สิทธิมนุษย
สิทธิ
ชนดีนะ
อ่าสิทธิ สิทธิ
ตื่นยังเนี่ย
มนุษยชน
ง่วงนอนเพราะว่า คุณจะเปิดอู่แท็กซี่เนี่ยเดี๋ยวคนที่ออกจากคุกมาทั้งหมดเนี่ยไปสมัครงานขับแท็กซี่ที่บ้านคุณ
ครับ อ่าฮะ
ผมเอานะ
เอาไหม
ผมเอานะคือคือต้องมีประวัติมาเลยต
นะฮะ
้องให้รู้ว่า
อ่า
ครับครับ
คุณ ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
อ่าฮะ
อ่า
อยู่ที่ไหน
อ่าฮะ
หลักฐานอู่บางอู่
อ่า
ครับ
รู้แค่ชื่อไอ้ป๊อก
อ่าฮะ
เออ
ไอ้เบิร์ด
เออ
ครับ
ไอ้มัม
เออไอ้มัมมาด้วยมัมไอ้มัมเจ้าพวกเราเนี่ยเหรอ
ครับ
ไม่ใช่ไอ้มัมสีเกต
อ๋อ
หมอสิ
อันนี้มัมยโส
เหรอ
อันนี้มัมสีเกต
เออ
เหรอ
รู้จักชื่อเล่น
ครับ
เออ
ไม่รู้จักชื่อจริงก็รับแล้ว
ครับ
เวลาไปก่อเหตุปุ๊บตามได้ไหม
เออ
อ่าฮะไม่ได้
ไม่ได้
เออแท็กซี่
ไอ้เค
อืม
ก็ก่อเหตุ
รู้ไหมไอ้เคใครก็ไม่รู้
อ่าฮะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าโจรกลับใจผมรับ
ครับ
อ๋อ
ดีฮะที่ดีนะฮะ อ่านี่เป็นการช่วยเหลือสังคมอีกอีกอีกทางหนึ่ง
แล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าโจรกลับใจ
เขาก็กลับ
เขาอ่าเขาพลาดมาแล้วอะไรเงี้ยฮะ
เขากลับใจจริงๆนะรถตู้เขากลับใจนะรถตู้เห็นไหมล่ะ
เนาะ
กลับใจ
เขาเขาเขากลับใจเขา
อ๋อ
กลับใจไปเป็นโจร
อันนั้นกลับใจแล้วกลับลำ
กลับใจ
<laughs> อ๋อกลับใจ
คือออกมาจากคุกแล้วสี่ห้าครั้งเหมือนกัน
ครับ ครับ
ไอ้หอกหักเอ้ย
ก็ไป ขับรถตู้
เนี่ย
ขับรถตู้เจอผู้หญิงคนเดียว
อืม
อ่า
อืม
ขู่เลย ที่แออหมู่บ้านบัวทองอะนะ
อืม
ขู่ขู่กับผู้หญิงซึ่งกำลังอยู่คนเดียวอะเนาะ
ครับ
ถ้าไม่ให้เงิน จะข่มขืน
โอ้โห
ขู่ทางเพศเลยนะ
แล้วผู้หญิงในรถมีแค่คนเดียว
ก็มีคนเดียว
คนเดียว
ผู้โดยสารมีแค่คนเดียว
คือผู้โดยสารเขากลับบ้านไง
เดี๋ยวรู้สึกจะเป็นสายจตุจักรบัวทองธานี
ใช่จะจากบัวทอง
อืม บ้านผมเลยนะน่ะ
ไปที่บางใหญ่นะ
ครับบ้านผมเลยนะอืม
เออแล้วกลางคืนเนี่ยเส้นรัตนทิเบศที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่อ่ะมันก็ยังเงียบๆนะดึก
ครับครับครับ อย่างเงียบเงียบอยู่ครับครับเงียบ
ใช่ อืมเนี่ย
ๆเป็นผู้หญิงคนเดียวน่ากลัวนะ
เงียบอยู่ น่ากลัวครับ
น่ากลัวครับ
แล้วพอโดนขู่ทำไงแก
โดนขู่ทำยังไงอะก็ความกลัวของผู้หญิงอะ
อืม
ก็มีเงินอยู่เท่าไหร่ก็ต้องให้เขาไปก่อน
เออเออ
อืม
เสร็จแล้วแทนที่จะปล่อยเขากลับ
ครับครับ
ยังขู่อีกว่ายังลงไม่ได้นะ
หุย
ต้องเอาเงินมาอีก
อืมไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอ
ว่างั้นนะอ๋อ
ไอ้บันไลไส้
เงินนะไม่พอ
อืมอืม
เสร็จแล้วก็ ขับพาไปอ่า กด เอ ที เอ็ม น้องคนนั้นด้วยความกลัว
ใจ ใจ ใจเย็นงั้นเชียวไอ้ไอ้คนทำเนี่ย
อื ม
หูรถตู้ใจเย็นนะ
มันแน่มันแน่มากมันแน่
ใช่ก่อนที่จะออกไปเนี่ยใจเย็นหรือไม่ใจเย็นยังบอกว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถฉันหรอก
อืม
อืม
ขโมยเข้ามา
แน่
อ๋อหลอกอีกหลอก
หลอก
เอ
ล่อหลอกล่อ
หลอกล่อ
อเบนความสนใจ
อ๋อ อ่าเป็นความสนใจถ้าคุณจำป้ายทะเบียนได้ก็ไม่ไม่มีผล
ครับ
ไม่มีปัญหาไอ้ไม่ตามฉันไม่ได้หรอก
เออผมไม่ใช่เจ้าของเออ
ถึงบอกว่าอย่างแท็กซี่ของคุณเนี่ยคุณคุณเคยเตือนว่าขึ้นไปปุ๊บเนี่ยให้มองป้ายทะเบียน
ครับ
รถตู้ถ้า ป้ายทะเบียนข้างๆประตูไม่มีนะนอกจากข้างหลังใช่ไหม
โอ้ยข้างๆซ้ายขวาก็มีแล้วอ๋อรถตู้เหรอ
รถตู้ อ่าฮะ
รถตู้ไม่มีมีแต่ข้างหน้าข้างหลัง
อ่าฮะ
เออบางทีเขา
อืม
ใช่ใช่
จะก่อเหตุเขาก็อาจจะเอาอะไรสีหรืออะไรเออ
ครับครับครับ
แต่ผมดูแล้วสมอง
จำไม่ได้
พรางไว้
เขาดีนะ
จำไม่ได้
พวกนี้พวกโจรพวกอะไรพวกนี้โจรห้าร้อยแปดร้อยดีสมองเขาจะดีแต่ถ้าเกิดว่าสมองความคิดอะไรเอ่อ
อืม เอาเฉพาะห้าร้อยพอทั้งแปดร้อยดอกเบี้ยหนัก
<laughs> ก็คือ
ดีดียังไงนะยุ่ง
ก็คือสมองของเขาเนี่ยจะดีมากเลยคิดการโกงนะแต่ถ้าเกิดว่าเอาสมองไอ้ความคิดของเขาที่ดีๆนะเอามาใช้เป็นประโยชน์สังคมเนี่ยเป็นประโยชน์กับประเทศชาติเนี่ยจะดีมากเลยเขาคิดที่ทำนู่นทำนี่ให้ประเทศชาติอ่ะ
ดีๆเอาบางทีวางแผนสองชั้นสามชั้นอย่างเงี้ยนะ
ใช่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 เขาวางแผนเห็นไหมฮะ
มีการวางแผน
จะล่อลวงผู้หญิงคนนี้จะหลอกล่อยังไงใช่ไหมวางแผนแต่ถ้าเขาเกิดว่าสมองเขาดีๆอย่างนั้นนะเอาไปคิดไปทำใช้กับอ่า ประเทศชาติเนี่ยกับสังคมเนี่ยผมคิดว่าจะดีมากเออคิดค้นมาอะไรเงี้ย
เออเออนวัตกรรมใหม่ๆไอ้นวัตกรรม
ก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นคิดว่านวัตกรรมใหม่ๆก็เห็นคิดแต่ว่ามาเอาเอาเหมือนเดิมอีกอะ
ผมคิดว่าดีมากเลยนะพวกนี้นะ จะไม่ <laughs> เออ ทำยังไง
ทำอีก
ไอคนที่เคยเคยค้ายาบ้าออกมาไม่รู้ทำอะไร
ครับ อ่า อ่า
อันเนี้ยเอาผมก็ต้องขายยาบ้าเลี้ยงเมียผม
เออ
อืม
มันอ้างมาอย่างเงี้ย
น้าต่ายนะยุ่ง
ครับ
พอกับไอ้ไอ้รูปหล่อที่เมียห้าตะกี้เลย
อ่าครับ
อืม
ไอ้หมอนี่ก็ผ่านคุกมาแล้วอย่างน้อยๆสี่ครั้ง
ครับ
อืม
อย่างน้อยๆ
ใช่ครับ
เออแล้วคดีก็ใกล้เคียงกันมีลักทรัพย์มั่งมีนู่นแล้วก็มียาเสพติดด้วย
มีมีพยายามมีพยายามฆ่ามีอะไรพวกนี้
ใช่
เออ
มีเนี่ยเห็นไหมที่
อืมครับ
เอ่อเมื่อวานที่ว่าเผาศพเผาเผาบ้านเผาที่นอนนะนะเผาแม่เผา
อ่าอ่าอ่า
ชกลูกสาวอายุเก้าขวบแล้วก็เผานี่
อ่าอ่าชกชกลูกสาวจนสลบอ่า
สืบประวัติมาแล้ว ออกจากคุกมา
นั่น
ห้าหกครั้งเหมือนกัน
เออ
อ๋อผมเบลอร์
นี่ก็ลองคิดดูอ่ะ
ผมเบลอร์ผมสติไม่ดีที่ผม
เออแล้วอ้าง
คือ
ทำไป
ไปงั้นอ่ะ
ผมตั้งใจจะเข้าไปขโมยของพอดีเจ้าของบ้านตื่นมา
เออคือว่าผมจะไปหากบ
เจ๊ <laughs> อ๋อจะไปหากบ
แล้วมันขึ้นไปบ้านเขาทำไม
กบมันร้องแอบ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 อยู่บนอยู่
อันนั้นมันเขียดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกบเนี่ยอบอบ
อบตัวผู้ อบ
แอบแอบ
อบ
ครับ
แอบแอบ กบตัวเมียมันร้องอยู่บนบ้านหลังนี้ชั้นสอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้แน่คุณ กบมันร้องไง
ก็ผมคนสติไม่ดีไอ้นี่มันพูด
มันพูดอย่างนั้นเหรอ
อ่าสติไม่ดี
เออเนี่ยไอ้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 น่ากลัวเนี่ยผมขอโทษนะ
น่ากลัวไหม
เออ
น่ากลัวโอ้โหคนนี้น่ากลัวมาก
น่ากลัวน่ากลัวโอ้โห ดูสารรูปแล้วไม่น่าจะเป็นคนดีอ่ะ
คล้ายๆแกเหมือนกันนะ
เออเจ้า
นี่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 
เออโอ้โหสุดยอด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดำเมื่อมลายทั้งตัวเลยเนี่ย
อ่า
เนี่ย
อายุสามสิบหกปีนะฮะเนี่ย
อ๋อ
เออแล้วดูที่เนี่ยโอ้
ทำไปได้เนาะ
พูดง่ายๆนะเดินผ่านกันกลางวันเราก็กลัวนะ
โอ้โหนายบุญช่วยแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าคราวนี้บุญจะช่วยได้หรือเปล่าใช่ไหมนายบุญช่วยไหม
อืม ถ้ากลางคืนอ่ะ แต่
ในบุญช่วย
นายบุญช่วยอะไรนะ
แต่ทีเนี้ย เหตุการณ์ที่เขาทำเนี่ยมันมันโหดเหี้ยมทารุณมากอะนะ
<laughs> ทูบหอมอะไรนะ ครับ
ซึ่ง
จะไปหากบแล้วยังไงขึ้นไปบ้านเขา
อ่าเบอร์ไงผมเบอร์สติไม่ดี
คือมีความรู้อยู่แล้วไงเขา
มันบอกมันเบอร์
<laughs>
รู้อยู่แล้วว่าผ้หญิงคนนี้อยู่
บ้านหลังูนี้
อ่า
คนเดียวปกติและ
อ่าอ่า
เออ
ลูกสาวเนี่ยมานอนด้วยเฉพาะวันนั้น
ปิดเทอม
เฉพาะช่วงปิดเทอมอ่าช่วงปิดเทอม
ปิดเทอมเออเฉพาะวันนั้นเขาเขาก็มานอนด้วยปกติแกจะนอนอยู่คนเดียว
ทุกวันนะฉันนอนอยู่กับแก
อ่า
อืมอืม แกนี่เดี๋ยวเมียแกก็
แตกเลยวงแตกเลยวงแตกผมก็กำลังคิดอยู่
เป็นเรื่องเลยนะ เดี๋ยวหาเรื่องนะเนี่ย
เขาแม่ไม้เขาอยู่คนเดียว
<laughs> เอ้ย แต่แต่ตอนที่เขาให้สัมภาษณ์มาเขาบอกว่าก็คนเคยเห็นน่ะ
ใช่
เห็นกันทุกวันนั่นแหละ
คือคงจ้องไว้แล้วล่ะคง
เออ
ตาคนตาคนนี้เนี่ยอยู่
จ้องไว้แล้วล่ะ
เออ
อยู่ละแวกนั้น
อ่าอยู่ละแวกนั้นเลย
โอ้อยู่
ให้
ติด
ละแวก
สัมภาษณ์มาเคยเห็น
คุกติดคุกยาวไปนะฮะ
แต่ช่วงที่ทำมาผมเบลอร์
คือการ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 ฆ่าของเขาเนี่ยมันเกินเกินวิสัยของมนุษย์เกินที่จะเยียวยาแล้วนะฮะ
<laughs> ครับ ครับ ใช่ฮะมันโหดเหี้ยมเกินไปครับครับครับ
ติดครั้งนี้ก็คงคงจะไม่ได้เห็นกันละดูลักษณะท่าทางแล้ว
คือ ฉันได้ยินได้ยินเขาพูดกันนะ
ครับ
ครับ
คนใกล้ๆเนี่ยเขาพูดบอกว่า คือแม่กับลูกนอนอยู่ตีสอง
ครับ
อืม
ครับ
ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ครับ
ก็สะกิดให้ลูกตื่น
ครับ
อืม
มีคนขึ้นบ้าน
ให้ลูกไปเปิดไฟ
เออ
อ่าให้ลูกไปเปิดไฟครับ
ให้ลูกไปเปิดไฟมีคนขึ้นบ้าน
ครับ
ขึ้นบ้านยังไงก็แล้วแต่
ปั๊บ ไอ้นี่พรวดมาถึง
ครับ
เห็นลูกตื่นปุ๊บต่อยลูกเลย
อ่า โป๊ะโป๊ะ
อ๋อ
เอาผ้าปิดอีก
โป๊ะอ่า
ลูกสลบไปเลยแล้วพอ
อ่า
ครับ
ลูกฟื้นมาอีกทีเจอแม่แบบไฟไหม้ที่นอนแล้วอ่ะเออแม่ตายแล้ว
อืมอืม
สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาเดี๋ยวไปต่อกันพรุ่งนี้กันแล้วกันไอ้เรื่องไฟไหม้เนี่ยข่าวมันเพิ่งนานมาแล้วนะครับวันนี้พวกเราสามคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
อ่า อ๋อ เอออืมอืม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ